เยอะแต่พระดีๆมีเยอะฮะลองไปต่างจังหวัดพระที่ช่วยดูแลเด็กบางวัดเนี่ยนะโอ้โหดูแลเด็กเป็นพันๆคนมีสร้างโรงพยาบาลมีพระดีๆมีใจเย็นๆขอให้เข้าให้ถูกเข้าให้ดี แต่พระเนี่ยที่เสียก็ต้องรีบเอาออกไป
ใช่ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ามาตามเรื่องที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่กันสักหน่อยค่ะ เด็กน้อยอายุ6 ขวบเสียชีวิตเพราะว่าไฟไหม้ทั้งที่บ้านน่ะก็ไม่มีไฟฟ้าใช้อย่างอื่นอะไรที่เป็นความเสี่ยงก็ดูเหมือนไม่ได้เกิดขึ้นเลยคุณแม่ใจสลายเลยค่ะคุณผู้ชมบอกว่ามาดูให้หน่อยเถอะว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่ติดตามช่วงหน้าค่ะ
ครับ
โครงการแผ่นดินทอง 12 แยกสวนสัตว์โคราชมทสประตู 2 อาคารพาณิชย์ 3 ชั้น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ ราคา 4,890,000 บาท ซื้อ 2 แถม 1 ซื้ออาคารพาณิชย์ 3 ชั้น 2 ห้อง แถมอาคารพาณิชย์ 2 ชั้น 1 ห้อง โทร 0888 777 666 อยู่กลางใจเมืองโคราช หมดแล้วหมดเลย
จากโสมอเมริกาและสมุนไพรเทียผีเฟงโต ยาเทียผีเฟงโตจิน มีสรรพคุณบรรเทาอาการอ่อนเพลีย ชุ่มคอ เทียผีเฟงโตจินนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเวชพงศ์โอสถ
เย็นกายเย็นใจสบายจังจะนอนหรือนั่งก็เย็นทั่วทุกที่นอนนั่งก็เย็นทั่วทุกที่
พัดลมมิซูชิต้าคุ้มค่าทั่วไทยก็เพราะเราอยากให้ลมมันเย็นทั่วถึง
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาเส้นเหนียวนุ่มด้วยน้ำซุปเข้มข้นสูตรดั้งเดิมแบบจายาเข้าถึงรสเนื้อแบบเต็มคำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาเชื่อในรสชาติเชื่อใจจายา
ปวดหัว เป็นไข้ ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวด ลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
All right, guys, on the way back.
Subaru.
แค่ปวดตาสงสัยว่าความดันขึ้นแน่ๆ แสบตาคงมาจากภูมิแพ้ละมั้ง
สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด มักเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญที่สุด สิ่งที่เราเห็นอยู่ทุกวัน มักเป็นสิ่งที่คิดว่าต้องเห็นอยู่แบบนั้นต่อไป มาดูแลดวงตาที่มีอยู่เพียงคู่เดียวของคุณ ก่อนที่จะสายเกินไป ให้ซีไบต์เป็นหนึ่งตัวช่วยในการใส่ใจสุขภาพดวงตาของคุณค่ะ กับการรวบรวมสารสกัดทั่วทุกมุมโลก คิดค้นและพัฒนาจนได้ C Bite by Happy Life Plus ผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลสุขภาพดวงตา การันตีเสียงตอบรับจากผู้ใช้จริงมากมายที่ต่างยืนยันในผลลัพธ์ที่สัมผัสได้ด้วยตัวเอง รวมถึงตัวนุ่นด้วยค่ะ ซื้อ 2 กล่องรับเพิ่มอีก 1 กล่องฟรีทันที จากมูลค่ารวม 3,870 บาท เราให้คุณดูแลสุขภาพดวงตาในราคาพิเศษสุดเพียง 1,290 บาทเท่านั้น ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศ โทรเลย 02-113-2222 หรือช็อปผ่านไลน์ได้ที่ @happy_shopping
เมื่อทุกวันนี้นวัตกรรมไม่ได้ตอบโจทย์แค่ความสะดวกสบาย แต่ยังมุ่งให้เกิดประโยชน์สูงสุดสู่สังคมและสิ่งแวดล้อม 50 ปีเครือเนชั่น เปิดเวที Virtual Forum Thailand Next Episode 3 Circular Economy นวัตกรรมเพื่ออนาคต ร่วมฟังปาฐกถาพิเศษ BCG Model ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย โดย ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม พร้อม Special Talk Circular Economy สร้างสมดุลเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน และพูดคุยในหัวข้อ Circular Economy โอกาสธุรกิจอย่างยั่งยืน พบกันวันพฤหัสบดีที่ 28 ตุลาคม ตั้งแต่เวลา 13:30 น.เป็นต้นไป ลงทะเบียนรับชมได้ที่ www.nationgroup.com/seminar/thailandnextep3 หรือโทร 02 338 3000 กด 1 สนับสนุนโดย
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยให้ปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟัน
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
พวกเราแนะนำเทพไทยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
DRAGON SOLAR Roof เปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ภายในบ้านคุณ ไฟจากดวงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่สมบูรณ์แบบ DRAGON SOLAR Roof